สกิลทั้งหมดของ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ โดยเริ่มจาก Passive ก่อนเลย Passive ของเขาก็คือทุกการโจมตีของ หนึ่ง เอ็กซ์ จะทำให้ติด Glitch และ Poison สกิลหนึ่งนะครับ การโจมตีปกติ Slash มี cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีทำ damage ยี่สิบ และติด Glitch หนึ่ง กับพิษ หนึ่ง เป็นเวลา ห้า วินาทีสกิลที่ สอง Mass Infection cooldown สิบสี่ วินาที จะทำการยืนชาร์จอยู่กับที่เป็นเวลา หนึ่งจุดเจ็ด วินาที จากนั้นจะทำการฟันคลื่นดาบออกไปด้านหน้าทำ damage สามสิบห้า damage และติด Glitch กับพิษ ถ้าอยู่ในระยะใกล้จากการฟัน Glitch กับพิษจะแรงขึ้น สกิลต่อมา Entanglement cooldown สิบแปด วินาทีชาร์จเป็นเวลา ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีก่อนจะโยนดาบออกไปด้านหน้าทำ damage กับ Survival ที่โดน สิบ damage และและให้ speed สอง กับ หนึ่ง เอ็กซ์ เป็นเวลา สาม วินาที Survival ที่โดนจะถูกเปิดเผยออร่าเป็นเวลา สอง วินาที และติด Helpless หนึ่ง สิบ วินาที และ Slowness ขั้น สิบ Survival จะต้องทำการเล่นมินิเกม เพื่อลบล้างสถานะ Slow สิบ ออก สกิลต่อมา Unstable Eye cooldown ยี่สิบห้า วินาทีจะมองเห็นออร่าของ Survival ทุกคนและได้รับ speed หนึ่ง แต่ผลเสียคือจะได้รับ Blindness สาม ในเวลา หกจุดห้า วินาทีเท่ากัน สกิลสุดท้าย Rejuvenate the Rot cooldown อยู่ที่ สองร้อย วินาที จะทำการเรียกซอมบี้ขึ้นมาจากผู้เล่นที่โดนฆ่าไปแล้วเอาละครับสำหรับใครที่ชอบนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ